สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของภาวะไหล่ติดค่ะ เราจะมาคุยกันว่าไหล่ติดคืออะไร อาการเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็จะมีเทคนิควิธีการในการดูแลตนเองอย่างไรในช่วงที่เรามีภาวะของอาการไหล่ติดตรงนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องเมื่อยทักนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของภาวะไหล่ติดค่ะ ที่เป็นภาวะของโรคชนิดหนึ่งที่เราเจอได้บ่อย แต่ว่าใช้ระยะเวลาในการรักษาเนี่ยค่อนข้างนานค่ะ เราจะมาคุยกันว่าไหล่ติดคืออะไร อาการเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็จะมีเทคนิควิธีการในการดูแลตนเองอย่างไรในช่วงที่เรามีภาวะของอาการไหล่ติดตรงนี้ค่ะ อาการไหล่ติดนะคะก็คือภาวะที่ข้อไหล่ของเรานะคะไม่สามารถที่จะยกหรือว่าขยับได้เต็มช่วงการเคลื่อนไหวนะคะเมื่อเทียบกับช่วงการเคลื่อนไหวปกตินะคะในท่าทางการทำกิจกรรมต่างๆนะคะตัวอย่างเช่นเรายกแขนได้ไม่สุดเราไขว้แขนไปด้านหลังได้ไม่สุดนะคะหรือว่าเราหมุนแขนออกด้านนอกได้ไม่สุดก็เลยทำให้มันถูกจำกัดการเคลื่อนไหวจำกัดการทำกิจวัตรประจำวันนะคะทำให้เรามีปัญหาในการดำเนินชีวิตได้ค่ะแล้วภาวะไหล่ติดเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะคะคือว่าไหล่ติดเนี่ยมันเป็นมาจากการที่ เอ็นหุ้มข้อไหล่ของเรานะคะมีการบาดเจ็บในลักษณะเรื้อรังค่ะเมื่อมีการบาดเจ็บเรื้อรังเรื่อยๆนะคะก็ทำให้ร่างกายเนี่ยพยายามที่จะซ่อมแซมส่วนที่บาดเจ็บตรงนี้นะคะก็เลยทำให้เกิดเป็นผังผืดขึ้นมาเมื่อมีผังผืดขึ้นมานะคะก็ทำให้ข้อไหล่ของเราเนี่ยถูกจำกัดการเคลื่อนไหวหรือว่า movement เคลื่อนไหวได้ไม่เต็มช่วงนั่นเองนะคะ รวมไปถึงกรณีที่ช่วงที่มันมีการอักเสบหรือการบาดเจ็บที่เป็นเรื้อรังตรงนี้นะคะจะทำให้เรามีอาการปวดบางคนมีอาการบวมนะคะยิ่งทำให้ร่างกายของเรานะคะมันก็จะลดการเคลื่อนไหวไปอัตโนมัติ บางคนก็จะรู้สึกว่าช่วงที่ปวดเนี่ยจะไม่ขยับแขนเลยก็จะฟิกแขนอยู่ในลักษณะของให้แขนตรงไว้จะขยับก็แค่เนี่ยใช้มือเล็กๆน้อยๆพวกนี้ค่ะมันก็เลยทำให้ข้อไหล่ของเราเนี่ยไม่ได้ถูกการขยับหรือว่าเคลื่อนไหวเลยยิ่งกระตุ้นนะคะทำให้น้ำไขข้อนะคะเกิดการไหลเวียนเนี่ยในข้อได้น้อยลงรวมไปถึงกล้ามเนื้อรอบๆส่วนอื่นๆนะคะถูกถูกยับยั้งการใช้งานหรือพวกเขาใช้งานได้ไม่เต็มที่แล้วก็ยิ่งเวลาเราฟิกแขนเอาไว้หนีบแขนเอาไว้ไม่ขยับแขนเลยก็จะทำให้กล้ามเนื้อรอบๆข้อไหล่ของเรานะคะเกิดการตึงรั้งยึดรั้งได้ดังนั้นมันก็อาจจะลามไปยังกล้ามเนื้อมัดอื่นๆที่อยู่ใกล้เคียงได้ก็ทำให้ ยิ่งทำให้จำกัดการเคลื่อนไหวของไหล่มากขึ้นยิ่งซ้อนเข้าไปทำให้ข้อไหล่ของเราเนี่ยมีภาวะเกิดอาการไหล่ติดได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ บางครั้งกรณีที่เราเกิดอาการปวดหรือมีการอักเสบเนี่ยแล้วเรายกแขนหรือว่าเคลื่อนไหวไหล่ไม่ค่อยได้อะค่ะเบื้องต้นมันไม่ได้เป็นภาวะในเรื่องของการไหล่ติดนะคะแต่ว่ามันมีปัญหาในเรื่องของภาวะของเอ็นหรือว่ากล้ามเนื้ออักเสบซึ่งจะเป็นอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนแรกนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำการรักษาหรือว่าไม่ได้ไม่ได้รู้วิธีในการ กระตุ้นการเคลื่อนไหวที่ถูกต้องหรือว่าทำกายภาพบำบัดในช่วงนี้ค่ะก็จะทำให้ภาวะอาการปวดหรืออาการอักเสบตรงนี้ค่ะจะมีไปในลักษณะของเรื้อรังก็จะทำให้เรากลายมาเป็นคนที่มีปัญหาภาวะของไหล่ติดในที่สุดได้ สำหรับการรักษาทางกายภาพบำบัดนะคะในผู้ป่วยที่มีภาวะไหล่ติดก็จะมีอยู่ด้วยกันหลายวิธีค่ะไม่ว่าจะเป็นการใช้เครื่องมือทางกายภาพบำบัดนะคะอย่างเช่นพวกอัลตราซาวด์เลเซอร์หรือว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะคะที่จะมีในลักษณะของความร้อนลึกจะไปช่วยกระตุ้นให้เกิดการคลายกล้ามเนื้อการคลายอ ของเนื้อเยื่อผังผืดหรือว่าลดการอักเสบของอาการบาดเจ็บในแต่ละตำแหน่งได้นะคะรวมไปถึงอาจจะมีในเรื่องของการดัดดึงข้อต่อนะคะหรือว่าในเรื่องของเทคนิคการคลายกล้ามเนื้อต่างๆด้วยการใช้แมนนวลเทคนิคของนักกายภาพนะคะก็จะช่วยทำให้กล้ามเนื้อหรือว่าพังผืดเราเนี่ยเกิดการยืดการคลายตัวได้มากยิ่งขึ้นนอกจากที่จะบำบัดรักษากับนักกายภาพบำบัดแล้วนะคะเรายังสามารถที่จะดูแลด้วยตนเองได้ด้วยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการประคบร้อนหรือว่าประคบเย็นรวมไปถึงเทคนิคในการ ออกกำลังกายการยืดกล้ามเนื้อหรือว่าการทำกายบริหารที่ถูกต้องซึ่งสิ่งเหล่านี้ค่ะเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจำเป็นที่จะช่วยทำให้ภาวะของโรคเนี่ยหายได้เร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็นภาพรวมคร่าวๆนะคะที่แสดงถึงอาการหรือว่าภาวะของไหล่ติดนะคะที่จะให้ทุกคนเนี่ยสามารถเอาไป ลองสังเกตตนเองหรือว่าสังเกตคนใกล้ชิดของเราได้นะคะบางครั้งค่ะอาการของท่านอาจจะใกล้เคียงกับลักษณะอาการที่เราเนี่ยได้กล่าวไปแล้วหรือว่าบางครั้งอาจจะมีอาการอื่นที่นอกเหนือจากที่เราได้กล่าวไปก็จำเป็นที่ต้องเข้าสู่โหมดในเรื่องของการตรวจประเมินวินิจฉัยทางการแพทย์หรือว่าทางการกายภาพบำบัดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะไปปรึกษาแพทย์หรือนักกายภาพบำบัดใกล้บ้านท่านได้นะคะรวมไปถึงถ้าเกิดว่าใครอยากจะรู้เทคนิควิธีการในการดูแลตนเองในช่วงที่เรามีภาวะไหล่ติดนะคะเดี๋ยวเราก็จะมีคลิปแยกในเรื่องของท่าทางนะคะการออกกำลังกายหรือการกระตุ้นการเคลื่อนไหวในช่วงที่เรามีภาวะไหล่ติดก็ทุกคนสามารถจะติดตามได้ในคลิปต่อไปเนื่องจากว่าเกรงว่าคลิปนี้มันอาจจะยาวเกินไปแล้วก็เนื้อหามันก็ค่อนข้างที่จะเยอะค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราเมื่อยทักนะคะก็จะขอตัวลาไปก่อนสำหรับใครที่สนใจเทคนิควิธีการทางกายภาพบำบัดแล้วก็การดูแลทางกายภาพบำบัดด้วยตนเองที่บ้านง่ายๆนะก็สามารถที่จะติดตามช่องของเราแล้วก็มาตามดูองค์ความรู้ต่างๆได้ที่ช่องของเราได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ